บ้านนี่คันกิ๊กกินปุ๊บกิ๊กรู้เลยว่า <laughs> กิ๊กรู้เลยว่ากิ๊ก
บริษัทเขาเริ่มครับ
สู้แต่จะของ
เริ่มครับ
กินให้หนังปูตั้งได้ไกลมึงเลยไปหยังมึงเฮ็ดจังซี่แม่
อยากไหม
กูอบให้เพื่อนแม่มึงไปกินให้หนัง เป็นไผเป็นคนผิดนี่
บริษัทเริ่มทำงานแล้ว
ปวด
อยู่ไกลมันได้กระเดไป
ว่ากิ๊กคนนึงบ่อยากไก่ในเรื่องเนี่ย ไม่พอกินเนี่ย
โอ้ฝนมาแล้วครับพี่น้อง
รอเขาสิไปเก็บ
คนกินยังใจใหญ่อยู่
กินชาบู แม่มึงเอ้ยเน่าสับ <laughs> ยิบหน่อยเดียวก็เน่าสับ บอกคุยกันจบ
ครับพยายามไอ้กิ่ง
กินอะไรกัน เอาเลย หน่อใหม่ไหม
สมน้ำใหม่มากประมาณ10 มื้อ
มันสิบบูดบ่
คือเดนวดพอคือเดนวดหนูบ้านนี่
เอาหนวดประจำเดือน หนวดประจำเดือน
นึกว่าเต้นพิธา
เอากินกิน
นะครับ
เอาเลย มีคนเข้ามายัง
มีแล้วค่ะ พระเอกมาถึงแล้ว
จริงเหรอ
ครับ
พระเอกไหน
พระเอกออฟ
นี่ครับ มาทุกคนแล้วครับ ซ้อมเลย
เราอยากตั้งแต่นี่ละ
ผาแดงก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ
ใช่ไหม
ลงเครื่องก็มาเลย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเฮ้ย พี่เอ้ย เบิ่งเบิ่งอินิกรเบิ่งเจ้าของกับพี่เอ้ย คุ้มเซิงข้าวหนวดแล้วได้ล่ะ คุ้มเซิงข้าวหนวดแล้วได้ล่ะ มันไหมเมื่อวาน
ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับได้พันกว่า
กูหนวดแล้ว
เป็นพอเดี๋ยวจะหลอกว่าถอนสุดท้ายไม่ไหวทอนแรกจะหูว่ามันหายทอนไหนเบื่อลาให้เบื่อลาให้เห็น
เบื่อลาให้เบื่อน่ะคุณคุ้มเซิงน่ะ
เออมัน
ขอยอยากอาให้พี่น้องเพื่อนฝูงผู้ใด
หันแล้วมันหายในถอนนี่
หูอยู่ แต่ว่าการเลียเลือดก็กลับมาเก่า
ไปมาไปมาจบเพื่อมันก็ไปถอนนี่มากอด
กูหูอยู่
ถึงวันที่
ก็เลยโง่
พ่อดีลาให้ตัวนี้
ก็เลยโง่มากหมองเก่าอยู่
แล้วก็ดิ่งนี่เลย
คนหลุดน้ำจอบเพิ่มจริงกับเพียงอะไร
ทั้งเมื่อยไหมเศร้า
เรื่องมันโดดมาสั่นนอนไม่ใช่สิหัน
พอแล้วรอบเดียวพอจบแล้ว
อยากฟังนักร้องดังพอแล้ว
พอแล้ว
อันขืนงานเดียวสนิทบอก
ก็ยังบอกว่าลองงานเดียว
ผู้ได้ติดจะมา
เศร้า
จากอีเวนต์บ่ได้ไปดอกพี่น้อง
มันดังแล้วมันยิงเนาะ
บ่แม่นยิงบ่ไหว
คนโดดไลฟ์เลยเหรอเต้นไลฟ์จะมาหลอกเพลงทั้งแข่งก็ทันเนาะ
จำสถานเต้นแต่ไม่จำเนื้อดิ
เนื้อแบบบ่ต้องร้ายเลยเนื้อมีแต่คุ้มเสื้ออย่างเดียวจบเก่า วนไปวนมาคุ้มเสื้ออย่างเดียว
แล้วเต้นเลยถือเฉยไหมเออเนาะ
ถือตัวมัน
ออกมายางหาวเลยเออก็ซื้อ สักพักหนึ่งเริ่มแล้ว เริ่ม
เมื่อย
ขาเริ่ม
คอย
สักพักออกมาแบบ
เดี๋ยว
แบบหาวเลย
เดี๋ยว พี่พร พี่พรหายใจนกกุบท่านไหม อยู่สิไหม
14 15
เนี่ยเพิ่นสองมันมือสองมือเนี่ยเพิ่นได้เล่นเหนือว่าลืมเลยแม่ เป๊ะปะค่ะ
เออแล้วเปะอยู่ได้แล้วลอง
ไปมือนั่นไหม ถอดทุกถ่ายมาใส่ถอดแหลกเลยครับ จบเลย
จบลืมซึมเจ้าผู้พาเจ้าผู้เพิ่มมันอยู่ตอนสุดท้ายแม่ติว ห้องอารมณ์แล้วก่อนเนาะเบื่อไรเอามาคือบ่คือกันว่ะเออว่าต้องขืนผ่อนเบื่อไรเบื่อไรแม่เออ
เออกับในเบื้องท่านนั่นแหละพ่อแล้ว
คุ้มแล้ว
กุ้มแล้วกุ้มแล้ว
หาวเขาท่าเลยสุดเจ้าเขาท่าได้เหมือนเออเดี๋ยวต้องไปเอาสุดต้นฉบับมาให้ฉัน
แต่ว่า
จน
สินแกงขยะเราอันเป็นนั้น
ชุดต้นฉบับมันเป็นลายสกอตแบบสีอ่ะ สีชมพูสีหยัง
สีแดงแดงชมพู
แม่น
สีแดงขาว ดำสลับกัน
ยาวมากมาสันนะเอ้ยขอเสียงมาขอเสียง
เหลือหลายคนบ่นี่เหลือหลายคนบ่นี่ เหลือหลายคนบ่นี่ ลงกลุ่มแม่ ลงกลุ่มแม่
ลงไปแล้วรอบนึงแล้ว
โอ้ คนละคนออกมาจากรอยเอ็ดก็มี
เออเลิศ
คนละคนออกมาจาก อัน อุดรก็มี
เออ
คนละหามุ่งแรงคนละ เริ่มฉากแรก เฮ้ยสิ้นแล้วเด้
สิ้นละบ่
สิ้นแล้ว
บ่สิ้นจังได้แล้วบ่ได้รับแล้วบ่ซื่อๆแล้วบ่ได้มาถาสอบไหม
บอพอ ทุกปีก็เป็นแนวนี้
เอาเป็นจังซี่ได้ล่ะ
แมน
เออ
บ่เจ้าบ่สิ้นติ
บ่สิ้น
ไม่สิ้นแล้วเด้
ว่าตั้งเป็นอยู่แล้วพ่อ
เฮ้ยกูอยู่มา8 ปีแล้ว
ดำกูนี่มาเด้
มึงหูซับกูจะได้เด่นนี่ สิ้นแล้ว บ่ายโมง เราต้องเน้นด้วยว่า วันนี้เนี่ย
นี้รุ้นเลขไหม
จังน้อยนี่แล้วบ่าย 3ครึ่งคนเด้อ คือ เมื่อคืนฟันว่ารถตู้เสีย ล้ำมาว่าซั่น279อาจารย์พันใส่
27
แล้วเราขายหน้าเลย ซื้อเลย
โอ้ยตัวเราซื้อเลข
ส่งไม้ลูกเก่าพี่น้อง
เนี่ย ยูทูบเบอร์เนี่ยอนาคตโบได้ไปไซเลยนี่นางไทยนี่ ง่อยเป็นง่อย อนาคตเป็นง่อยเมื่อ
นั่งย่างอยู่
ยูทูบเบอร์แบบนั่งเรียกกันเลยเรียกว่า
ต้องไป
เอาดิ
นั่งทายออกได้อยู่ก่อน
เสี่ยวแบบนั่ง
เขาเอิ้นว่ายูทูบเบอร์ขี่ข้าน
เดี๋ยวเขาเห็นเรียนหาเองนะ
เขาเอิ้นว่ายูทูบเบอร์ขี่ข้านแบบว่าถ้าจะคนยางมาหาหั่นนะ
คนยังมาหาตั้งแน่กล่อง
เออ ก็เลยในมือละคลิป
อย่ามาคุมเชิง
ก็เลยได้มือละคลิป
บ่ได้คุมเชิงอีกแล้ว
ออกมาหาวหาวแล้วออกมาแบบปุ้ยสนะ
เมื่อยว่าสั่น
ออกมาหาโดนมาสั่น
เศร้า
ตกตะกะแตนแม่
เศร้าเศร้าเศร้า
ว่าแต่ตะสีลมอย่าแล้วลมมาสั่น
มาเฮียกัน
ผู้สั่งผู้สมเพิ่นเนาะ
เอาของเลยล่ะของมันยากของมากเลยล่ะ
ทำไมไม่ถ่ายคลิป
เอ้า พี่อามาแล้วบ่
อ้อมเสมอนั่งขางกูสาว
อาจารย์
อาจจะยัง
คอยบ่รู้นั่นดอกรู้แต่แค่นี้
โอ้ยบ่าวเอกบ่ คัดเอา
ตามชายแดนมาอยู่
เอาล่ำแม่ล่ำแม่ล่ำแม่ เปิดแค้นเลย เปิดแค้นมาอีเบียล่ำเอามันต้องล่ำตัว
ก็ถือว่า
จิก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 
เจ๋ง
จิกจิก
คุมเชิงมันจังเลยนะผาชนะใดก็ได้
เพราะอะไร
ผาชนะได้แน่
มันหลอก
แน่
มันหลอกจะ
ผาชนะใดแน่บอก
มามาล่ำมาล่ำแม่พระเอกพระเอกมาแม่ล่ำเป็ดไป
เบียร์มาช่วยจากก่อนนะ
ล่ำเป็ดไป
ยังบ่ได้ทำนอง
ลูกจบเป็นไทยเหียน
ย่ำได้ที่ไหนทำนองมันก็ต้องสอบตัว นั่งอยู่หันมันสิได้ทำนองติ
ไอ้บอยแม่เร็ว
รับเพิ่มมาเลย
เอาดูตัวอย่างดูตัวอย่างพ่อจะรำให้ฟัง
ก่อนถอยมาจากไหน
เชื่อกันจื้อกันว่าได้
เพลงก่อนไหนไปไหน
ทางมาอยู่วันนี้ไปว่าจังไหน
และขอวันท้าแฟนทุกกรรมที่มานั่งเราฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระลายล้นมาโฮมกันจนนั้นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยเร่งเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ
พี่น้องก็ลำแต่สมัยแม่ ก็ลำสมัยเขาไม่ไหมได้หนึ่ง
องค์อินทราคือนางฟ้า
เออ
และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าพากันสถิตอยู่ มามือนี้ มามือนี้ นัดกันบ่ายโมง แต่ว่าตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วกำลังทยอยทยอยมา ทีหลังครู่ไก่ต้องบอกว่าบ่ายโมงมือนี้ท่านเขาสิเป็นว่ามืออื่น <laughs> โดยเฉพาะพี่อาทิตย์ อยู่โดนซื่อๆเราอยู่แบบโบราณ ทุกมื้อนี่มันต้องทันสมัย
เออ
เขาเซิ่งกัน
เออเลิกกันแล้ว
เขาเซิ่งกันเขาบ่ได้ไปเฮือนซุมื้อนี้ เขาทักไล่หากัน รีสอร์ทห้องสองนะ โอ้ยอีผากเอ้ย อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง